นมัสการพระอาจารย์บรรทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันศุกร์แรม 8 ค่ำเดือน 6 ปีเถาะ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะและเป็นวันโลกาวินาศนะครับไม่เหมาะแก่การมงคล สีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆสีอับโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพูเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนขอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างสอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เลขมงคลวันนี้เลข3เลข5และเลข6 Mindset วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับ พุทธองค์สอนไว้ว่าบุคคลย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยความเพียร ด้วยการปฏิบัติด้วยปัญญาด้วยธรรมะและด้วยศีล มิใช่บริสุทธิ์ ด้วยตระกูลหรือทรัพย์สมบัติอันใด ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ